พวกเรานะ ตั้งใจรับพรพร้อมๆกันทั้งโลกแหละนะ บุญนี้ เป็นบุญใหญ่ เป็นบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา แล้วก็เป็นต้นแบบให้กับชาวโลกด้วย เพราะ ทั้งโลกละ จะเจริญรุ่งเรืองหรือตกต่ำ ขึ้นกับบุญ บาปโดยเฉลี่ย ของผู้คนทั้งโลก ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง คราวใด ที่บุญโดยเฉลี่ยของทุกคนในโลกมีมาก โลกนั้นก็ในยุคนั้นครานั้น โลกก็สงบร่มเย็น แต่คราใด โลกมีเหตุวิกฤต ก็ฟ้องว่า บุญโดยเฉลี่ยของคนทั้งโลก ตกต่ำไป บาปมันไล่ตามเข้ามาแล้ว มันถึงได้ตกต่ำอย่างนั้น แต่ว่า แล้วจะแก้ไขยังไง มีทางเดียว เติมบุญให้กับตัวเองเข้าไป ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็เป็นผล เฉลี่ยให้โลก กลับเป็นสุข พลิกฟื้นคืนกลับเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง คืนกลับได้อีกเมื่อนั้น แต่ว่า ในเรื่องของบุญ และการเติมบุญ ให้กับตัวเอง ความรู้นี้ มีอยู่เฉพาะในพระพุทธศาสนา นอกจากพุทธศาสนาแล้ว ในศาสนาอื่นอย่างดี ก็ได้แต่ อธิษฐานกันไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันไป ก็ได้แต่ในฐานะผู้อ้อนวอน แต่ของพวกเราชาวพุทธ ได้ตั้งใจ ทำบุญด้วยมือของเราเอง ด้วยกายวาจาใจที่บริสุทธิ์ของเราเอง บุญนั้น เป็นบุญใหญ่เป็นชิ้นเป็นอันจริงๆที่สำคัญ ความที่วัดของเรา ได้ตั้งใจ ทำตามคำสอนของหลวงปู่ครูแม่ใหญ่คุณยาย ว่า ในการทำบุญนั้น ยิ่งชักชวนเชื้อเชิญ ผู้มีบุญทั้งโลก ไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลไหน ให้ร่วมสร้างบุญพร้อมๆกัน บุญนั้นจึงเป็นบุญใหญ่ เพราะ แผ่ไพศาลกันไปทั้งโลกเลย เหตุนี้ บุญนี้ ที่พวกเราทำกันในเว้นวันนี้นี่แหละ จะมีผลอย่างยิ่ง ในการแก้ไขวิกฤต ทั้งตัวของเราเองด้วย ของ ผู้คนทั้งโลกด้วย เพราะฉะนั้น ตั้งใจรับพรพระให้ดีแล้วก็เวลากรวดน้ำ ก็แบ่งบุญให้ โดยทั่วหน้ากัน เพราะบุญใหญ่จริงๆ แล้ว เวลานึกแบ่งบุญ ก็อย่างที่หลวงพ่อหลวงปู่ครูแม่ใหญ่ ท่านสอนเอาไว้แล้ว ใจต้องจดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย อยู่ที่ศูนย์กลางบุญ อธิษฐานให้บุญนี้ ซึ่งยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า ฝนที่ตก ยิ่งใหญ่กว่าฝนที่ตก ไปพร้อมๆกันทั้งโลก ให้บุญนี้ ไปถึงกับ ผู้ที่ เราเคารพเรารักเรานับถือ ตั้งแต่ พ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเรา บรรพบุรุษของเรา ตั้งแต่บรรพบุรุษ ผู้ช่วยกันสร้างประเทศชาติใครจะอยู่ประเทศชาติไหนก็ตาม บูรพมหากษัตริย์ที่นำสร้างประเทศชาติ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไหนก็ตาม เราก็ บรรพชนทั้งหลาย ที่ช่วยกัน ดูแล ประเทศชาตินั้นๆให้เจริญรุ่งเรือง ตลอดจนครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณของเราด้วย เทวดาทั้งหลาย ที่ดูแล พระพุทธศาสนา ดูแล ผู้มีศีลมีธรรม ตลอดจน เทวดาทั้งหลาย ที่ดูแลแม้ธุรกิจการงานของเราให้เจริญรุ่งเรืองตลอดมาด้วย ดูแลบ้านเรือนของเราให้ ร่มเย็นมาตลอดด้วย ให้ท่านเหล่านี้ ก็จงได้บุญเยอะๆไปตามส่วนที่ท่าน มีเมตตากรุณาต่อชาวโลกของท่าน แล้วก็มีพระคุณต่อเรา ตั้งใจรับพรให้ดี <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติ ระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัจจันตุสัมปันโร โค วินันสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิติโย วิวัจจันตุสัมพันโร โค วินันสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวสัมพิติโย วิวัจจันตุสัมพันโร โค วินันสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุโท ภะละโท ทีโร วันนโท ปฏิภาณโท สุขันสทาตาเมธาวิสุขังโส อธิคันชติอายุทาตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยัสวาโห ติยัตตยันตุปปัจจติ ติ สัมภพุทธานุภาเวนะ
สัพ
พธรรมานุภาเวนะ
สัพ
พสังฆานุภาเวนะ
พุท
ธรัตนังธัมมรัตนัง
สังฆ
รัตนังตินังรัตนา
นัง
อนุภาเวนะจตุรา
สีติสหัส
สธัมมขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะชินะ
สาว
กานุภาเวนะสัมเพ เต โรคาสัมเพ เต พยาสัมเพ
เต
อันตรายาสัมเพ เต อุปันทวาสัมเพ เต
ทุน
นิมิตตาสัมเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏ
ทโก
ธนวัฏโกสิริวัฏโก
ย
สวัฏโก
ภ
ลวัฏโก
วัน
นวัฏโกสุขวัฏโก
โห
ตุสัมปทาทุกขโรคพยา
เว รา
โสกาสันตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสา
ชัยสิท
ทิทนังลาพังโสทิภาคยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจะวันโนจะโภคัง
วุ
ทิจยสวาสตวั
สาจะอายุ
จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัม
พมัง
คลังราคั นตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
สัทธา
โส ทีภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ
สัทธา
โส ทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนะสัทธาโส ทีภ วันตุเต
สาธุ